ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาค่ะยินดีมากเลยที่ได้มีโอกาสมา พบกันนะคะ ก็ อาจารย์รับผิดชอบวิชาครอบครัว ครั้งนี้อาจารย์ได้ชั่วโมงทั้งหมดแค่7 ครั้งเนื่องจากว่าพบมีวันหยุดเยอะนะคะมีวันหยุดเยอะเพราะฉะนั้นอาจารย์อาจจะ สอนเร็ว แต่ว่าสิ่งที่สอนจริงๆไม่ต้องจด ที่ไม่ต้องจดก็เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็ไปสรุปลงในคำบรรยายให้นะคะจดถ้าจดแก้ง่วงไม่เป็นไรแต่ถ้าจดเอาจริงเอาจัง ก็ไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สิ่งที่สอนก็จะเป็นสิ่งที่เป็นอันเดียวกับที่อาจารย์จะไปลงในคำบรรยายให้แต่ว่า อาจจะต่างกันบ้างในรายละเอียดของฎีกานะคะแล้วก็การพูดคุยการอธิบายเท่านั้นนะคะก็อาจารย์รับผิดชอบวิชาครอบครัวซึ่งส่วนที่ได้รับมอบหมายก็คือ ตั้งแต่การหย่าจนถึงบุตรบุญธรรมนะคะครั้งเมื่อปีที่แล้ว ได้ชั่วโมงสอน9 ครั้ง นะคะก็สามารถสอนได้จบแต่ว่าครั้งนี้ได้7 ครั้งไม่ทราบว่าจะจบไหมแต่ว่าก็จะพยายามนะคะอาจจะต้องข้ามฎีกาอะไรไปบ้างนะคะก็ อย่างที่เรียนว่าอาจจะเร็วไปนิดนึงนะคะทีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งนี้ เรามีสาระสำคัญเพิ่มขึ้นนะก็คือเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมซึ่ง มีการประกาศใช้บังคับใช้นะคะเชื่อว่านักศึกษาเนทุกท่านจะทราบกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือบางทีเราก็ก้มหน้าก้มตาเรียนอ่านหนังสือไม่ได้ เงยหน้าขึ้นดูอะไรก็จะไม่ทราบว่ามันมีกฎหมายแก้ใหม่นะคะแล้วก็มันมีการปรับปรุงอะไรบางอย่างเพราะว่าจำได้ว่าตอนกฎหมายพยานเนาะ กฎหมายพยานแก้ใหม่ บางคนยังตอบอันเดิมอยู่ ถ้าเกิดว่ากฎหมายแก้ใหม่แล้วไปตอบอันเดิมอยู่เนี่ยก็จะไม่ได้คะแนนนะคะจะเสียคะแนนไปทั้งโดยสิ้นเชิงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็ต้องทันสมัยนะคะ